ถามว่าเครื่องบินเนี่ยยิ่งบินสูงยิ่งประหยัดน้ำมันใช่หรือไม่ใช่คำตอบก็คือมีทั้งใช่และไม่ใช่นะคะนั่นเป็นเพราะว่าท้องฟ้าของโลกเรานะคะที่เราเห็นกันน่ะมันจะมีอยู่หลายชั้นนะคะแต่ละชั้นก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปถ้าหากว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังคงบินอยู่ในชั้นที่เรียกว่าโทรโพสเฟียร์นะคะหรือว่าชั้นที่เรากำลังอยู่เนี่ยยิ่งบินสูงก็จะยิ่งประหยัดน้ำมันเป็นเรื่องจริงค่ะเพราะว่ายิ่งสูงมันก็จะยิ่งมีอากาศที่เบาบางลงนะคะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เครื่องบินบินไปถึงชั้นที่เรียกว่าโทโพพอสณจุดนี้ยิ่งบินสูงขึ้นไปอ่ะมันจะไม่ช่วยประหยัดน้ำมันแล้วนะคะแล้วก็อาจจะต้องสูญเสียน้ำมันมากขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าในชั้นนี้นะคะอากาศอ่ะมันก็จะนิ่งแล้วยิ่งสูงขึ้นไปอากาศก็ไม่ได้เบาบางลงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชั้นโทโพพอสเนี่ยมันก็จะมีความสูงแตกต่างกันไปแต่ละมุมโลกนะคะบางที่อาจจะต่ำแค่ประมาณ สามหมื่น กว่าฟุตแต่ว่าในบางที่ก็อาจจะสูงถึง ห้าหมื่นห้าพัน ฟุตหรือว่าตัวเลขอื่นก็ได้นะคะ